สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวการเล่นเกม Power of Thor นะคะ ด้วยทุนแค่ หกร้อยห้าสิบ บาท เราใช้ bet ละ สิบสอง บาทนะ มาดูกันเลย จะเป็นแบบนี้นะ Power of Thor เกมใหม่นะคะ ด้านข้างซื้อ free spin ได้ด้วย ถ้าถ้า bet ละ สิบสอง บาท ซื้อ free spin ได้ พันสองร้อย แต่ถ้าเราใช้ bet ละ หก บาท เราจะซื้อ free spin ได้ หกร้อย นะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าความเจ๋งของ free spin ใน Power of Thor เนี่ยจะเป็นแบบไหน อ่ะ ลองเลยดีกว่า ทอมาแล้ว เฮ้ยมีล็อกอ่ะ เฮ้ยมีล็อก มีล็อก
For glory!
เฮ้ยมันล็อก เห็นปะ มันล็อก มันล็อก กดเพื่อเสี่ยงพนัน ถ้าเกิดเรากดไปเราจะได้ไหม สิบแปด รอบ ได้จ้า เอ้า ได้ยี่สิบสอง เฮ้ย เราได้ free spin ยี่สิบสอง รอบ คือแม่งเจ๋งว่ะ มันเป็นอะไรที่แบบว่า ถ้าเราซื้อ future ซื้อ free spin ไปนะคะ มันจะมีให้เราเลือกกด กดรอบฟิล กดรอบ free spin ด้วย เออ ถ้ามันไม่ล็อกหมดนะ ถ้าล็อกก็ได้แค่สิบรอบ แต่ถ้าไม่ล็อกก็ได้ถึงยี่สิบสองรอบเลย มาดูกัน มาดูกันว่า ยี่สิบสอง รอบนี้เราจะฟันไปได้เท่าไหร่นะ สำหรับกำไรที่ Power of Thor เกมนี้แม่งเจ๋งว่ะ เหลืออีกสิบเก้ารอบ โอ้โห ถ้ามันตรงรายจ่ายนะคะ ตัวตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีรายจ่ายอยู่ แต่ถ้ามันตรง มันแตกลายไหน ตัวไหนที่มันแตกดีแล้วตรงรายจ่ายเจ๋งๆเนี่ยก็ได้เยอะ ได้ราคาดีอะง่ายๆ โอ้โห อย่างเช่นคิวตัวนี้มาแล้วค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แกเชื่อไหมว่ามันต้องมีค้อน เล่นแล้วเคยเล่นแล้วนะ มีค้อนนะคะ ต้องมีค้อนทุบลงมา แล้วเราก็จะได้ อะไรวะ โบนัสอีกเพียบ เนี่ยรอบนี้ไม่แตก แตกปะรอบนี้ได้เป็นเก้าบาท คูณหกมาค่ะ เหลืออีกสิบสามรอบ free spin วายมาแล้ว วายมาแล้วจ้า โอ้ยวายตัวนี้ วายตัวนี้ช่วยได้ไปสี่สิบเอ็ดบาทนะ เอ้า อยากได้ค้อนอะถ้าใครไม่เคยเห็นค้อนนะคะ เดี๋ยวค้อนก็มา คูณแปดมาค่ะ มีตัวคูณแถมให้ด้วย นี่นี่นี่เลย ถ้าค้อนมาเราจะได้เงินรางวัลเยอะมาก อันนี้ได้ไปอีกร้อยเก้าสิบสองบาท อุ้ยถือว่าได้เยอะนะ Big win มาแล้ว ไปห้าสิบเก้านะคะ คูณสิบมา เราจะได้ไหมเนี่ยค้อนเนี่ย โอ้โห เมื่อกี้สวยว่ะ
That's a huge win.
เมื่อกี้สวยมาก เมื่อกี้เป็นเป็นลายอะไรที่สวยมากนะ ทุกคน สามร้อยเก้าสิบบาท ไม่น้อยนะคะ ไม่น้อยนะคะ ตัวตัวเอ่อ free spin ก็ยังไม่หมดรอบเลย เพื่อนเอามาอ่าทุกคนที่เอามา อุ๊ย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 เจ็ดสิบเก้าบาท อันนี้เป็นเกม Power of Thor อยู่ที่ สล็อต พี พี นะคะ Power of Thor อยู่ที่ สล็อต พี พี นะ เข้าไปดูได้เลยนะคะ คูณยี่สิบห้าบาทได้เป็นพันแล้วอ่ะ ได้เป็นพันเหมือนกันนะถือว่าได้กำไรเยอะนะคะ รอบนี้เหลืออีกสองรอบ ค้อนจะมาให้ไหมเนี่ย คือแบบอยากได้ค้อนมาก ค้อนมันจะทุบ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 ตรงช่องที่มันแตกมานะคะ แล้วมันก็จะมีโบนัสให้เราเยอะมาก นี่คูณไปสิบหกละ ยังไม่ได้ค้อนเลย อ่ะ คูณไปสิบเจ็ดละ ก็ยังไม่ได้ค้อนเลย แต่ว่าเราไม่ขาดทุนแน่นอน ยังไงเราได้กำไรแล้วนะคะ แปดเก้าร้อย big win มาอีกแล้วจ้า เพื่อนที่เพื่อนๆที่แบบดูแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็แล้วแต่เราอยากที่จะเล่นตามหรือว่าติดตามหรือว่ารับชมอะไรเนี่ย กดช่องได้เลย หรือว่าจะกดเข้ามาก็ได้ มันมีทางให้เข้าอยู่ด้านล่างวิดีโอ
Congratulations. Well
ยี่สิบสอง รอบ free spin เราได้ไป หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม บาท ไม่ธรรมดาอ่าฮะไม่ธรรมดานะคะกำลังกำลัง run ยอดอยู่ <laughs> กำลัง run เครดิตอยู่นะคะ หนึ่งสามสามสองสำหรับ Power of Thor ในเกมเกมนี้นะคะ เพื่อนๆทุกคนอ่าฝากเอาไว้ด้วย ถ้าใครชื่นชอบวิดีโอเกม อยากจะเล่นเกมตามนะคะ เกมดีๆเกมที่มีจุดอ่อนในเรื่องของการโบนัสแตกเยอะเนี่ยก็กดเข้ามาได้เลย เดี๋ยวจะบอกให้ว่าเล่นยังไงนะคะ แล้วก็มีวิธีแบบไหนนะ อย่าลืมว่าเกมทุกเกมที่เอามาให้เล่นเนี่ย มันเป็นเกมที่มีโบนัสให้จริงๆ อ่ะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่เกมหน้านะคะ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย